คฤหาสน์เจ้าของเซ็นทรัลค่ะ ยิ่งใหญ่สมฐานะของตระกูล จิราธิวัฒน์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยมหาเศรษฐีอีกหนึ่งคนที่ทุกท่านต้องรู้จักกันค่ะสำหรับสุทธิเกียรติ จิราธิวัฒน์เขานั้นเป็นเจ้าของโรงแรมอันดับหนึ่งของเมืองไทย แถมยังเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอีกด้วย โดยเขานั้นทำธุรกิจมาอย่างยาวนานค่ะ ประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นอย่างมาก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมบ้านของเขาที่สุดแสนอลังการสมกับเป็นมหาเศรษฐีของเมืองไทยจริงๆค่ะสำหรับท่านนี้นั้นเขาเป็นคุณพ่อของนักร้องหนุ่มสุดหล่ออย่างป๊อกภัสสรกร จิราธิวัฒน์ค่ะ ได้เขาไปร่วมงานต่างๆกับหนุ่มป๊อกบ่อยมาก แล้วก็มีหลานชายเป็นดาราหนุ่มอย่างพีทพัชระอีกด้วย เขาก็ไปเป็นผู้ใหญ่ในงานให้กับหนุ่มป๊อกในงานแต่งงานของลูกชาย โดยงานนี้ก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการ และสะใภ้หมื่นล้านคนนี้ก็คือสาวมากกี้ราศีนั่นเองค่ะ ที่หนุ่มป๊อกเองนั้นหอบเงินหลักร้อยล้านไปสู่ขอกันเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดนี้ทั้งคู่ก็มีโซ่ทองคล้องใจเป็นฝาแฝดสุดเปรียบอย่างมีกาและมียาค่ะ และในวันนี้เราไม่พลาดจะพาทุกท่านนั้นไปชมกันค่ะสำหรับคฤหาสน์สุดหรูของคุณสุทธิเกียรติ ปัจจุบันนี้จ้าตัวอายุ เจ็ดสิบแปด ปีแล้วล่ะค่ะ โดยหนุ่มป๊อกเองเป็นยูทูบเบอร์ที่ทำช่อง YouTube ของตัวเองแล้วมีคนเข้ามาติดตามเยอะมากๆ ในโอกาสนี้เลยพาไปชมบ้านของคุณพ่อ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเป็นคฤหาสน์ที่โอ้โหมองมุมไหนก็หรูหราจริงๆเลยค่ะ จะเป็นยังไงเรามาชมกันค่ะ